สวัสดีครับทุกคนแน่นอนคุณอยู่กับผม DEFTV และในวันนี้เราจะเอารถลุง <laughs> ไปทำสีกันโอ้โห อยากจะรู้ใช่ไหมล่ะว่าผมจะเอาไปทำสีอะไรให้ทาย หมดเวลาคือว่าผมจะเอารถลุงเนี่ยไปทำสีชมพู <laughs> เอาไปทำสีชมพูเลยแล้วกันนะทุกคนโอ้โหมันน่าจะแบบเฟี้ยวน่าดู ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมจะบอกว่าล้อเนี่ยผมจะทำเป็นสีขาวแล้วกันมันจะได้ตัดกับสีชมพูเนี่ย ไป let's go
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good
ปวดร้อน โอเคทุกคนตอนนี้ก็ผมก็ได้พ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วดู หลังจากนี้ก็ต้องรออีกสักประมาณ 3 ชั่วโมงนะทุกคน มันถึงจะแห้งดีสนิทอะไรพวกนี้นะครับ โอเคก็ตามนี้นะครับโอ้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนประกอบดีกว่าทุกคนไป Let's go โอเคทุกคนแล้วผมก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว้าวดูสิดูนี่สิโอ้โหเป็นไงสีชมพูอองตองเลยนะครับผมให้ดูใกล้ๆครับนี่โอ้โหโคตรเฟี้ยว <laughs> ชมพูตัดดำนะครับดูเป็นล้อสีขาวนะอย่างที่พูดไว้ โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วโอ้ดูข้างหน้านะมีการไล่สีด้วยครับข้างล่าง เห็นป่ะตัดดำนะโอ้โคตรจ้าบบอกเลยแล้วจะมีสีเขียวๆนิดหน่อยนะครับผม ดูข้างหลังก็จะเป็นเนี่ยแคปหลังเป็นสีดำด้วยนะดูโอ้โหโคตรเฟี้ยวน่ะ โอเค เป็นไงเบาะ ข้างในก็เก็บงานเรียบร้อยนะก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็วิ่งได้ดู อันนี้ใส่ถ่าน เบาๆเบาๆ easy easy ก่อนนะครับ คันนี้เนี่ยเหมาะกับการออฟโรดมากเลย ล้อจะตก โอเคเดี๋ยวคลิปหน้านี้จะเอามาวิ่งให้ดูแล้วกันนะทุกคนแบบจะเอาไปออฟโรดอะไรแบบนี้นะในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็เอามาทำเป็น skin สีชมพูหวานแหววถ้าทุกคนอยากเห็นรถคันไหนแบบทำ skin แบบนี้หรือว่า skin แบบเท่ๆเฟี้ยวๆก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม และที่สำคัญกดแชร์ด้วยเด้อและช่องเราจะถึง 400,000 sub แล้วนะครับผมฝากแชร์ด้วยนะทุกคนไปแล้วคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วคลิปหน้ามาวิ่งโชว์แล้วกันไปละ See you again next time bye bye.
A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca.